สวัสดีครับนะครับ วันนี้วันที่1นะครับเมษายน 2565 นะครับผมวันนี้ก็ เป็นคลิปวิดีโอแรกของเดือนเมษาแล้วกันนะครับที่เซลนนท์มารีวิวให้ลูกค้าดูนะครับพอดีมีรถเข้ามาอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นรถปี 2014 นะครับผมก็เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูคร่าวๆแล้วกันว่าคันนี้เขามีอะไรบ้างแล้วก็เหมือนเดิมนะครับผม เซลนนท์มาส่วนลดเยอะแน่นอนนะครับเยอะกว่าเพื่อนเลยมานะผมไม่เคยลดน้อยๆนะครับ ลดน้อย มันรู้สึกไม่สะใจนะครับเสียชื่อไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นะขอลดยิ่งใหญ่ไว้ก่อนนะครับผมอ่ะข้างๆผมนี่เลยนะครับ ตัวนี้เป็น Mitsubishi Double Cab นะครับ Double Cab Mitsubishi Double Cab 2.5 GLS นะครับ ปี 2014 เกียร์ออโต้นะครับผมคันนี้นะครับของแถมมาแล้วนะครับผมแม็กกะยางนะครับของใหม่เป็น TE37 หยอดแดงนะครับมาพร้อมกับน็อตล้อสีแดงนะครับตัวแม็กสี เทาไอ้สีทองนะครับสีทองเข้มๆนะครับ รัดด้วยยางอวบๆเลยนะครับเป็นยางหนาๆเลยตัวนี้นะครับผม เป็นยาง 26560 ขอบ 18 นะครับผมปียาง 2021 นะครับผมนะ ยางใหม่ 2021 นะครับแม็กขอบ 18 ของแถมนะของใหม่นะที่นี่ไม่เคยใส่มือ2นะครับ ใหม่คือใหม่เลยนะครับตัวรถเป็นบอดี้สีดำนะครับบอดี้สีดำนะครับไฟหน้าตัวนี้ยังเป็นหลอดไส้ไฮโดรเจนไม่ใช่ตัวไฟแต่งโปรเจคเตอร์นะครับผม แล้วก็ กระจังหน้าเนี่ยจะเป็นรังผึ้งโครเมียมนะครับตัดกับตัวรถสีดำมันทำให้รถดูมีเสน่ห์อยู่แล้วนะครับสำหรับตัวในตัว Mitsubishi นะครับผมกระจกจะเป็นกระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับเป็นฝาครอบโครเมียมมีไฟเลี้ยวมุมกระจกให้นะนี่นะครับ มีไฟเลี้ยวมุมกระจกให้ตัวมิตซูเนี่ยนะครับผมถ้ามีเสน่ห์ต้องมีบันไดข้างนะครับคันนี้ก็ติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับบันไดข้างติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ รัดยางอวบๆเลยนะดูดีๆนะล้อหลังผมว่ายางมันสวยนะยางมีเสน่ห์มากเลยรัดยางอวบๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับใส่โช้คมาให้แล้วนะเป็นโช้คปรับระดับนะดูลูกค้านะมีโช้คมาให้แล้วคู่หนึ่งนะครับ มีโช้คมาให้แล้ว1คู่นะครับลูกค้าตัวนี้นะครับ สวยๆใสๆนะครับผมตามสไตล์ไททันนะครับ ชุดแต่งก็จะได้เป็นฝาครอบฝาถังน้ำมันเป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็ ครอบมุมไฟท้ายเป็นโครเมียมเหมือนกัน มือเปิดเป็นโครเมียมเลยครับของ Mitsubishi นะครับ สลักตาไททันไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับ ไม่บิดเพี้ยนแน่นอน 2.5 นะครับ VG Turbo ตัวนี้มีเรียบร้อยแล้วนะครับ Mitsubishi Triton Double Cab 2.5 VG Turbo นะครับ 4 ประตูยกสูงนะครับผมนะใครเอาอะไรมาแปะเนี่ยเดี๋ยวตีมือแตกเลยนะครับ รถเพิ่งมาลูกค้า รถเพิ่งมาหมาดๆเลยนะครับ มาถึงก็ไปเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางให้ลูกค้าเลยนะครับ รถไม่ได้ทำอะไรเยอะเนาะ นะครับผม คันนี้ liner ใส่ให้แล้วเรียบร้อยนะครับ liner มีแล้วนะแม็ก liner มีแล้ว คันนี้ครบๆจบๆเลยนะครับผมมือเปิดก็โครเมียม ทุกอย่างโครเมียมหมด มันทำให้ รถดูมีเสน่ห์ขึ้นมานะครับเดี๋ยวเข้าไปดูห้องผู้โดยสารด้านหลังก่อนนะครับ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับ ตัวนี้จดรย1นะครับรถจดทะเบียนรย1นั่งไม่เกิน 7 ที่นั่งนะครับผม ก็ได้เบาะหนังไปนะครับ ได้เบาะหนังตามสไตล์ของไททันเลยนะครับ ตั้งแต่ปี 07 มาเลยนะ 06 07 ที่เป็นโฉมหน้านี้เนาะก็จะมีตรงนี้นะครับ นะครับ ที่วางแก้วนะครับ ที่วางแก้วมีให้นะ เท้าแขนได้นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหน้า ด้านหน้ามีอะไรบ้างนะครับ ด้านหน้านะ ส่องกันชัดๆไปเลยนะครับผม ตัวนี้เขาจะเล่นเฉดสีประมาณใช้2เฉดสีนะครับ ระหว่างสีดำกับสีเทานะครับ ก็ทำให้รถมันตัดแบบมีเสน่ห์นิดนึงแหละ มีความดุดันเข้มๆนะครับ ตัวนี้ได้พวงมาลัย multifunction นะครับ ซ้ายขวานะครับผม พวงมาลัย multifunction ซ้ายขวามี cruise control ให้นะครับแอร์แบ็กมี 2 ลูกซ้ายขวาเนาะ หน้าจอเป็นหน้าจอสัมผัสนะครับ หน้าจอเป็นหน้าจอ Android สัมผัสนะครับ แอร์เป็นแอร์มือหมุนนะครับ มือหมุนปกติ แต่ตัวนี้จะได้เป็นเกียร์ automatic ดีเซล 2.5 นะครับผมคันนี้ นะฮะ เกียร์ automatic นะครับ เครื่อง 2,500 ซีซีดีเซลเนาะ ตรงนี้นะครับนี่ที่ผมจะให้ดูนะ กระจกพับไฟฟ้านะครับ ปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้านะ ปุ่มมันแยกกันนะฮะ เห็นปะชัดเจนนะ กระจกฝั่งคนขับออโต้นะครับผมก็เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะครับ รีวิวให้แบบ รวบรัดนิดนึงเนาะวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูตรงนี้ ห้องเครื่อง นะฮะ หนักแน่นนะครับ อ่ะมาดูด้านในนะครับผม แต่กล้องเสิร์ชเลย แก้มซ้ายขวา แก้มซ้ายขวาเป็นไงนะครับ แก้มซ้ายขวาสวยเลยนะ ดูนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาสวยนะครับน็อตไม่มีฉีกไม่มีขยับฝากระโปรงน็อตเดิมหมดเลยนะครับ ไม่มีขยับ รถคันนี้แทบจะไม่ได้เก็บสีเลยนะครับ ตั้งแต่ป้ายแดงมา แทบจะไม่ได้เก็บสีเลยนะครับ เพราะว่าขี่ใช้ถนอมมากนะครับ จุดสีนะครับเม็ดอาร์คทุกอย่างอยู่ครบหมดเนาะ ครบเลยคันนี้รู้สึกจะแบตเตอรี่ใหม่ได้มั้ง นะ เหมือนจะได้แบตเตอรี่ใหม่ด้วยคันนี้นะครับรถสวยๆนะครับรถสวยๆเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาว่าถึงราคากันนะครับ และที่สำคัญผมลืมนะครับผมลืมเมื่อกี้กระจังหน้าจะมี2ชั้นนะย้ำย้อนกลับมาอีกทีหนึ่งนะครับกระจังหน้ามี2ชั้นรังผึ้งนะครับได้ไฟตัดหมอกมาแล้วนะครับผมสำหรับ Mitsubishi Triton ตัวนี้ 2.5 VG Turbo นะครับปี 2014 คันนี้นะครับหน้าร้านผมขายอยู่ราคา 439,000 บาทนะครับผม 439,000 บาท ลดเท่าไหร่ดีอะ เอาไปส่วนลด 40,000 เหลือ 399,000 พอนะครับ 399,000 บาทนะครับเสียชื่อไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นะเซลนนท์มาแล้วจัดให้เลยนะครับ 399,000 บาท warranty ตัวรถจากทางร้าน 30 วัน 5,000 กิโลรับประกันทุกชิ้นส่วนครับบริการฉุกเฉิน 1 ปีฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับแบตหมดยางแตกรถดับน้ำมันหมดนะครับมีบริการฉุกเฉินรถสไลด์ดูแลลูกค้าถึงที่ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผมขยับเขยื้อน เคลื่อนไม่ได้นะครับมีบริการรถสไลด์ให้ใช้ฟรี 100 กิโลเมตรไม่จำกัดจำนวนครั้งครั้งละ 100 กิโลเมตรต่อไป 5 บาทนี่นะครับผมของแถมป.รุ่งเรืองออโต้นะฮะ ดูแลทุกท่านเหมือนคนในครอบครัวนะครับสายด่วน 3 คู่สายครับ 0818079805 0968382112 0642028448 24 ชั่วโมงลูกค้าโทรได้เลยนะเจอคลิปวิดีโอนี้ตอนไหนอยากโทรปรึกษาได้เลยนะครับผมอย่าคิดว่าปัญหา เกี่ยวกับตัวท่านนะครับไม่มีทางออกในการออกรถออกได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับปัญหาของท่านคืองานของผมนะครับผมอย่างที่เคยพูดไว้ในทุกๆคลิป คลิปวิดีโอหน้ามีรถรุ่นไหนมาเดี๋ยวมาดูกันวันนี้ขออนุญาตไปก่อนนะครับลูกค้าแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ